ไลค์กดแชร์ก็น้องเป็นโนด้วยค่ะบ๊ายบาย
มาให้อาหารปลายุน เลยชนน้อง
เราอยู่ที่บ้าน
ที่วัดวัดนางสาว
ร้านนางสาว
วันนี้เรามาทำอะไรครับ
มาให้อาหารแมวแล้วก็ไหว้พระ
โอเคเลส โอเค โอเคครับน้องเปียโนกับน้องเปียโนมาให้อาหารปลานะครับ เดี๋ยวป้าถืออาหารปลาอยู่นะครับ แล้วรอรอแม่ก่อน โอเคครับน้องเปียโนเดินไปแล้วนะครับ
เรามีบ้านเรามีบ้านอยู่ในบ้านอยู่
อะไรมีบ้านอยู่ในบ้าน คุยไม่รู้เรื่องอะไรมีบ้านอยู่ในบ้าน ตอนนี้เราจะเดินไปให้อาหารปลาก่อนนะครับ วัดนางสาวนะครับเราไม่ได้มานานแล้วนะครับหลายปีแล้วนะครับ เคยเป็นหลวงพ่อดำนะครับ โอ้ขนมปังเต็มเลย มี มีอยู่ ไปแล้วเดินไป ที่วัดเปิดเพลงด้วยนะครับ เอาฝั่งไหนโน้ตเอาฝั่งไหนไปฝั่งนู้นป่ะ เราไปฝั่งนู้นครับ มีสองฝั่งนะครับยืนดีๆนะระวังร่วงนะลูก
เฮ้ยระวังอย่าไปใกล้เยอะ
อ่ะ อ่ะแม่ พร้อมยังดูดูดู อันเดียว ทีทีละทีละทีละคนอย่าพึ่งทีละคน อย่าพึ่งทีละคนดิใจเย็น เอาเอา เอา
สองสาม
โน้ตเอามือก็ได้เอามือเอามือ เฮ้ย เข้าหน้ามันดี
ส่วนจับผู้หญิง
เอารถกำเลย
นี่ไปนู่น
น้องไปโน้ตให้อาหารปลาให้อาหารนก นกเต็มเลยฝั่งนี้ก็มีปลาระวังร่วงนะ
ว้าย
ระวังร่วงครับ เออ ปลาเลยไปเลย ใช่
เมื่อกี้หนูโยนไปปุ๊บไกลๆ ป้าระวังเปียก ยังได้ไหมจุดไฟด้วยอ่ะ โอ้ย น้อยเมื่อกี้มันวิทน้ำใส่เรา
โอ้โหยรถยนต์ไปไกลๆดิ รถใกล้เกิน
เฮ้ย น้องเขาเรียกว่าตักไม่เป็น
โยนไปไกลหนึ่งสองสาม
ไม่ใช่โอ้ยมันไม่ใช่หนู
ก็ปาถึงบอกว่าหยุดถอยห่างๆไปใกล้ๆดิ เอ้ย
อะไรอ่ะ
ตรงนี้มันน้ำมันตื้นเนาะหมายว่าเห็นตัวปลาได้ดี นกมันเยอะแล้วลูกนกมันเยอะแล้ว ระวังตกนะเห็นโฟมไหมระวังตกนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อันนี้มันเดินไปไม่ได้นะมันจะมาลองตกระวังตก เออมันเดินไปไม่ได้
เฮ้ยมีปลาตาย ไหน มีปลาตาย
มาเดินมา
แม่ปลาตายแม่ปลาปลาตายเนี่ย
ให้ป๋าเทหมดเลยไหมครับโน้ตหันหน้ามาก่อนลูกเร็ว โน้ตไหนไหนฮะโยนให้อาหารปลาดิ
ตัวอ่ะ มันมีปลาตัวใหญ่ด้วย
โนจะเทเทจะหมดแล้วนะครับน้องวิโนจะเทเดี๋ยวล่วงเดี๋ยวล่วงเดี๋ยวล่วงอโนเทเลย
ปลา
อโนเท เทเทลงน้ำไปเลยลูก ไม่ไม่ทิ้งถุงนะถือถุงไว้ถือถุงไว้หมดยังครับ อ่าถือถุงไว้เดี๋ยวตกเดี๋ยวตก อ่าอ่า นี่โนโนจับตรงนี้โนจับตรงนี้จับไปไปตูดขยับไป
น้องไหนสมบัติ
โนไม่สลัดนี่ไม่สลัดเทเฉย จับตูดถุง โอเคน้องปิโนเทถุงแล้วนะครับ เอาถือถุงไว้โอเคครับ
แม่สมบัติ ป๊าป๊าดูสมบัติด้วย
ไม่ไปไปขยับไปหาปะเนียนเดี๋ยวล่วง
จะดูสมบัติเหรอ ไหน
โอเคอ่ะ โอเคครับน้องเปียโนถือถุงน้องเปียโนเท เทอาหารปลาหมดแล้วนะครับโอเคไหมโอเคเดี๋ยวให้อันนี้เอาเก็บไว้ใส่ของที่บ้านโอเคครับอ่ะ
ถือเอง
โอเคครับไปกลับบ้านเร็วไปไหว้พระก่อนโอเคไปขึ้นแมงบน
บ๊ายบายกลับบ้าน
ไปล้างมือก่อน นะครับน้องเปียโนกับน้องเปียโนตให้อาหารปลาเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวจะไปล้างมือนะครับโอเคไหม โอเคครับไปล้างมือนะครับ
เอาลูกโป่ง
น้องเปียโนต มากินอะไรครับ
มาซื้อน้ำ
นี่น้ำเขียวนะน้องเปียโนตสั่งน้ำเขียวร้านลุงนะครับ โอเคเดี๋ยวเรากินเสร็จไปไหว้พระโอเคไหม โอเคครับเดี๋ยวน้องเปียโนตไปไหว้พระนะครับกินเสร็จแล้วโอเค ไหนนะครับ วัดวัดอะไรครับ
วัดนางสาววัดนางสาว
วัดนางสาว ว่าเรามาทำอะไรจากหลังจากนี้
เรามากินน้ำพัก
กินน้ำพักก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปไหว้พระโอเคไหม
แล้วก็กลับบ้านแล้วแล้วก็ไปส่งป้าเนียนแล้วก็กลับบ้านจบ
เออจบกลับบ้านจบโอเคนะ
จะไปหาจระเข้
ลาปิดแล้วมั้งสี่โมงแล้ว
จะไปดูจระเข้ไปไป เขาไข่มุก
อืม โอเคครับ เราได้เวลาแล้วนะครับ
เราได้ไปเราได้เวลาไปดูปลาแล้วแล้วก็จบแล้วแล้วก็ไปดูสมบัติด้วย
ดูสมบัติอะไรเราไปไหว้พระ
เราไปดูสมบัติตรง ที่ตรงปลา
ไปครับ
จบ
ถวายลงศพลูกไม่ใช่หลุมศพ ไปเดินขึ้นไปครับ
ยักษ์ตัวใหญ่ แม่ไม่ต้องเก็บ ยักษ์ตัวใหญ่
เดี๋ยวน้องไปโนกับน้องไปโนต ไปไหว้พระกันก่อนนะครับ
ยิ่ง ยักษ์ เย้
โนเสียงดังไม่ได้ลูก
ยิว
มาที่วัดแล้วไปขึ้นไป
เฮ้ยขี้นก เนี่ยระวังขี้นกนะ มีสองที่
ไปเดินไป เอาเอามาให้ป้าก่อนป้าถือให้ ไม่ไม่เอาน้ำน้ำก่อนไหว้ไหว้ก่อน
เขาจับไง
ไปไปไปไหว้กับแม่ไปโน ตอนนี้น้องปิโนกับน้องปิโนตมาไหว้พระ
แม่ดูอยากไหว้
อ่าไหว้เลยครับ
แล้วก็อะไรอีกอะ
เอาไหว้อีกสามที ไหว้สามที
แม่หนูอยากไปติดอ่ะ
อ่ะใส่เลยครับ ใส่ครบทุกบาทนะมันมีบาทมีเจ็ดวันน่ะ มีกวันเห็นไหมวันพุธ
ตอนวันนี้นะ
อันนั้นไม่ต้องใส่
อันนี้อะใส่ไหม
ใส่ใส่ใส่ครับใส่ให้ครบทุกวันให้ครบทุกบาทอันนั้นไม่ต้อง
อยากใส่อีก
ก็ใส่ถ้ายังถ้าใส่ครบแล้วก็วนไปใส่ให้หมดให้หมดถาดให้หมดจานให้หมดเหรียญในจานเรา โอเคไหม โน จริงๆแล้วหลวงพ่อเป็นองค์สีดำเห็นไหม เห็นไหมหลวงพ่อเป็นองค์สีดำแต่ว่าพอแปะทองแปะไปแปะมาเลยกลายเป็นองค์สีเหลืองเห็นไหม แปะยังครับ
แม่หนูอยากเอา
เออเดี๋ยวฉันแค่ไหว้ก็พอ โอเค เห็นไหมเห็นไหมเห็นเห็นเห็นไหมอันนี้อันนี้แผ่นทองใช่แผ่นทองมันหลุดเห็นไหมตรงมือเห็นไหมจริงแล้วท่านเป็นองค์สีสีดำเข้าใจไหมลูกหลวงพ่อ ในที่อยู่บนหิ้งบ้านเราลูกหลวงพ่อที่เรา
เอาเลยไหม
โอเค อนนท์
ไลค์กดแชร์กันเอาเป็นหน่อยด้วยค่ะบ๊ายบาย